꽃향기만 남기고 갔단다.
ฮัลโหลทุกคน แต่ละคน ทุกคนต้องไม่เห็นแต่ละคนตอนนี้ เช้ามาก ตอนนี้เราอยู่ในห้องกับจินน่าพระแพง แล้วก็นานานะคะ
เฉามาก
แล้วก็ยืน ยืนอยู่ตรงนี้กันหมดเลย มาแล้วมาแล้ว
เฉามาก เฉามาก
เอ เอส เอ็ม อาร์
กินอะไรก็ได้
มันมีแต่คนเฉามากเต็มเลย ทำไมชื่อเอมม่าครับ เพราะว่า เพราะว่าแม่ตั้งให้ค่ะ <laughs> ตั้งให้มันคล้องกับชื่อฝาแฝดอีกคนนึง ก็เลยเป็นเอมม่า มีแฝด ใช่ มีฝาแฝด ฝาแฝดเป็นผู้หญิงเหมือนกัน เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นแฝด ใช่ รุ่นสองมีแฝดสองคน ใช่ไหมจินน่า <laughs> ได้ยินเสียงไหม ถ้ามีรุ่นสามให้แฝดมาออด้วย
ทำลายกันเปล่า
ต้องต้องถามแฝดก่อนว่า อยากอยากอยากออไหม แฝดเหมือนแฝดใคร เหมือนไหม
เหมือน
เออแฝดเหมือน น่าจะเป็นแฝดเหมือนมากกว่า แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะ ใช่ไหม เหมือนไหม
วิธีพูดเหมือนนะ
เออแต่เสียงเหมือนกัน ใช่ ใครเรียบร้อยที่สุดในรุ่น ใครเรียกจินน่า
ถ้าแบบถ้าแบบเอาแบบ
จินน่า
ยังไงอะถ้าแบบ ถ้าเรียบร้อยที่สุดในความคิดนี่นะก็เอมม่า
อืม จริงเหรอ
ไม่ได้เรียบร้อยแบบ แต่ว่าเป็นแบบ
ไม่
ไม่มีพิษไม่มีภัยแต่จีน่า
อ๋อ <laughs> จินน่า
มันแสบ แอบแสบ
ใครหล่อที่สุดรุ่นสองจินน่าปะ
จีน่า
พี่พี่เกดพี่ลูกเกด คิดชื่อแฟนคลับยัง เฮ้ยหนูคิดว่าเจลลี่
ฮะ
เจลลี่ เยลลี่
อ่า
ไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับคิดนะทุกคนค่อยๆคิด
เยลลี่ lover จริงๆคนนี้
<laughs> เฮ้ย เอ้ยเห็นเธอในทีวีท่านบอกว่าไง ยังไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไร <laughs> แม่แม่แม่ก็บอกสู้ๆนะแค่นั้นแหละทุกคน
เย่
เอ็นดูอะ ใช่ไม่ไม่มีใครบอกเลยที่เป็นเป็นเทปอะ รอดูทุกคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็คงได้ดูละ ใช่
ทุกคนพวกเราอยากไปออกโหนกระแส
<laughs> ใช่เราก็เพิ่งพูดกันไป
เราเล่นเราเล่น ขำๆสะเก็ดดาว
เออ
อ๋อ ไป
อยากขึ้น T-Pop Stage ทุกคน <laughs> ไปช่วยดันเพลงเรานะคะ
ทุกคน หนูไปโหวตแล้วนะ
ใช่หนูก็โหวตแล้ว
แล้วคุณล่ะโหวตหรือยัง
เอ๊ะ
เอออยากเห็นทรงก้านกล้วยไหม
ก้านกล้วย
ไม่ได้ต้องสวยสิชบาแก้วอยู่ไหน
ชบาแก้ว
ชบาแก้ว
เราเราเป็นต้น เราเป็นต้นอ้อกอแก้ว ก้านกล้วยกับชบาแก้ว
ชบาแก้วแบบทรงผมเหมือนกันเร็ว
เร็วพี่นา การกล้วยกับชบาแก้ว
ไม่มีใครนอนดิ้นเลยเหรอ ไม่มีเนาะไม่มีใครนอนดิ้น ไม่มีเลย
ส่งมือถือมา ส่งมือถือมาทุกคน ทุกคนอยากเออฟังเรื่องเอมม่าหรือเปล่า
คนอย่าฟังนะ
ทุกคน ฉันจะแฉให้หมดวันนี้ มันจะเฉามาก เจ้าตัวอยู่นี่แล้ว ทุกคน ทุกคนอยากรู้ไหมใครนอนดิ้นที่สุด ใครแบบละเมอบ่อยที่สุด
โอ้ยไม่มีแค่หนู
มีมีสองคนอ่ะ ไม่อีกคนเขาอะจะด่าเรา เขาไม่ให้พูด
อ๋อ
ทุกคน มันมีวันหนึ่งไข่หวานมานอนด้วย มานอนห้องด้วย แล้วแล้วไข่หวานอะต้องนอนเตียงหนูใช่ไหม แล้วหนูก็เลยให้ไข่หวานนอน หยุด แล้วไข่หวานก็นอน แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยก็เลยต้องขยับไปนอนข้างเอมม่า เอมม่าก็บอกอ้าพี่นามานอนมานอนมานอนข้างกันเร็วเหยียบมาก็ได้ให้ไข่หวานนอนเตียงพี่นานาเลย แล้วก็พี่นานาก็เหยียบมานอนข้างหนู แล้วก็อ๋อโอเคนอนนอนนอนได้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  ทุกคนเอมม่าตอนนอนกับเอมม่าตอนมีชีวิตตอนตื่นเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกันเลยอะ
โอ้ย
แล้วหนูนอนใช่ป่ะ
ทุกคน
หนูนอนหนูแต่หนูยังไม่หลับนะแต่เอมม่าหลับก่อน สักพัก เฮ้ย เขาจะมาเบียดทำไม เอ้า
อ๋อนี่คือละเมอเหรอ ละเมอหรือว่ารู้ไม่
เธอน่าจะรู้ตัวนะ อยู่ดีก็แบบ
ไม่รู้
อยู่ดีก็มาชนฉันแล้ว เฮ้ยแล้ว อย่าเบียดอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วตัวเองก็เป็นคนชวนเองว่าแบบตอนเธอตื่นอยู่อะ เธอก็ชวนฉันเองว่าให้เหยียบมานอนข้างกัน
อ๋อ
แต่พอเธอหลับปุ๊บ เธอมา
ทุกคน
เธอมาด่าฉันแล้วฉันก็แบบอ๋อ
มันเป็น
คืออะไรอ่ะแบบ
มันคือการละเมอมันไม่รู้เรื่องไง
แล้วแล้วตอนนั้นคือวันนั้นหนูอะ นอนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ต้องแบบ ตาย ข้างซ้ายก็ไข่หวานข้างขวาก็โดนด่า
เฮ้ยแต่หนูไม่รู้เรื่องนะทุกคน
แล้วหนูก็ได้
ละเมอ
ไม่ใช่รอบไม่ใช่ครั้งเดียว
อุ้ย จริง
แฉะหมดเลย
พี่นานา
เอมม่าชอบแบบ ละเมอพูดอะไรก็ไม่รู้ ตั้งใจฟังหลายรอบมากว่าพูดอะไร
ขอเลขสิขอเลข
ชอบแบบ เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ ตอนแรกๆก็ตกใจ
เออ
หลังๆเริ่มแบบ พูดอะไร
มันไม่ใช่เรื่องจริงทุกคน
ใช่ อยากเชิญทุกคนมาลองนอนด้วยกัน
โอ้ยจะไม่นอนเตียงชิดกันแล้วนะ
อืมทำไมอ่ะ ทุกคนแล้วมีวันหนึ่งเอมม่าต้องตื่นมาอ่านหนังสือเอ้ยไม่ต้องตื่นมาสอบ เก้าโมง เราบอกให้นี้ปลุก พี่นาพี่นาปลุกหน่อยนะปลุกหน่อยนะแปดโมงแปดโมงแล้วก็โอเคได้เลยน้องรัก
เคยดูไหม
สรุป เอมม่าเอมม่าแปดโมงแล้วตื่นตื่นไปสอบไหมเนี่ย เฮ้ยไม่สอบสิบโมงก็ไปทัน มาปลุกอะไร
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเหมือนรู้ตัวอยู่ว่าปลุกทำไมเออนี่ก็ลืมไปว่าสอบ
ปลุกทำไม สิบโมงสิบโมงก็ทันเอ้า
อะไร
เออ
เออตอนอะไรครั้งแรกตกใจที่มันลอยมา
ทุกคนเมื่อกี้บอลลูนขึ้นใช่ไหม เอมม่าอ่านไม่ทันแล้วเอมม่าจะเอามันกลับมา เอมม่าเลื่อนเอมม่าเลื่อนบอลลูนอย่างเงี้ย มันเลื่อนไม่ได้ป่ะ
อุ้ยหัวทุบกำแพง
อ่านไม่ทัน นาฬิกาปลุกก็ปลุกไว้ให้เพื่อนตื่นทางนั้น
เรื่องนาฬิกาปลุกเพียมาก
พูดอีกก็ถูกอีก ประจำ ใครตื่น ปลุกทำไมตีสี่
คนตอนนั้นหนูตั้งใจจะมาอ่านหนังสือไงแต่หนูไม่ตื่นนะพี่นานาตื่น
พี่จริงก็ตื่น แล้วเราสองคนพี่จริงแล้วนานาหันมามองหน้ากัน ในระหว่างที่ตรงกลางนั้นเอมม่าหลับอยู่
เช้ามาก
ฉันเหนื่อย
คือเหมือนแบบว่าเหมือนไม่ได้ตั้งใจปลุกตีสี่แต่มันเลื่อนมันแบบง่วงนอนอ่ะก็คือแบบตีห้าเลยเอา
ไม่ไม่ตีห้าแกก็ไม่ตื่น
โอ๊ย
อะไรนะ
หรือว่าที่จริงบอกว่าจริงๆมานอนห้องนี้บ่อยเพราะไม่อยากตื่นเช้าเพราะว่าน้องๆไปโรงเรียนเช้า
โอ้ใช่ ไม่มัน
เหมือนเวลา
ตอนแรกอะที่จริงจะได้นอนกับน้องๆที่ไปโรงเรียน
เวลามหาลัย อืม
แต่ว่าก็เลยย้ายมาห้องที่แบบมหาลัย
ไม่คือพี่พี่เออาร์บอกว่าให้พี่จริงอ่ะช่วยคุมน้องๆไง
คงไม่ได้
เข้าใจแหละเพราะว่าตอนแรกอะเขาไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเป็นยังไง แต่เขาเลือกผิดคนแบบ มากๆอ่ะ
เขาไม่ไหวแล้ว เขาเลือกผิดคน มีคนมีคนที่ชอบในรุ่นสองหรือเปล่าชอบทุกคนทุกคนน่ารัก
พี่นานาชอบพี่เอมม่าไหม
เออพี่นาชอบหนูใช่ไหม ดูทำหน้า พี่นาชอบหนู
โอ๊ยการกล้วย สม
ดูแลรุ่นสองแล้วสุขภาพจิตดีจัดขำทุกวัน โดยเฉพาะอยู่กับคนชื่อนานานะคะทุกคนจะขำ อ่าฮอจุง
อะไรหรอ พี่อังจัน
โอ้ย
เอา จะบอกพี่ออมไหมเหรอ
อะไรหรอพี่ออม
พี่คันยิงได้ถึงไหน
อะไรหรอพี่ฟอนต์
โอ้ย
พี่นิวพี่นิว
คณิงคณิงน่ารักมาก ใช่ ชอบฟอนใช่ชอบพี่ฟอนมาก
ไม่ให้พี่มาหลายใจ
เฮ้ย ไม่พี่ฟอนคือ
พี่คนหลายใจ
ชอบมาตั้งแต่แบบเปิดตัวพี่ฟอน มีพี่วีด้วยไหม
อุ๊ย
อุ้ย
เช้ามาก มาเยอะนะ
อุ๊ยเยอะเหมือนกันนะ โอชิในเป็นเคโอชิ
มาถือกล้องดี
พี่ พี่ พี่วีพี่ฟอนแล้วก็พี่นิวใช่สามคน โอชิพี่
ๆนานา
เออโอชิพี่นานาค่ะไม่ขอถาม บี เอ็น เค พี่ฟอน พี่ฟอนพี่วีพี่นิวพูดมาสองรอบแล้ว ที่หนูเอาเอาไข่เจียวไปให้พี่วีเพราะว่ามีคนฝากมาให้แล้วนี่ก็แบบรู้ว่าเอ้าจะเอาไปให้พี่วีเหรอก็เลยอาสาเอาไปให้ใช่แต่เขินมากเลยอะ นี่ไงขอสามแอคกับนานาหน่อยหนึ่งแอคที่หนึ่งหนึ่งสองสาม
น่ารักมาก
สอง
น่ารักจัง
สาม
น่ารักที่สุด
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเร็ว
ย ส่งเสียงมาลูก
บ๊ายบาย
พระแบงลูก
บ๊ายบายนะ
ฉันชื่อชบาแก้ว เธอล่ะ ข้าวกล้วย